สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ArtRock Gamer นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมัน Minecraft Windows สิบ Edition Beta ว้า นะครับ ก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุด หนึ่งสี่จุดศูนย์ นะฮะ Edit by Bank Mali ว าย ที นะฮะ ไทยเวอร์ สองจุดศูนย์ Beta หนึ่ง นะครับ อ่า เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันเดียวกันกับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะฮะ นี่ ภาษาไทย มีภาษาไทยครับ ทางนี้ก็ เป็นเจ้าของนะฮะ ก็คือ ก็คือแบงค์มะลิ Channel นะครับ นี่เลยช่องของเขา นะครับ ต่อไปก็ มาดูในเกมของเรา มีเพลงด้วยแหละ ชอบ อ้าว <laughs> เมื่อกี้เพลงเงียบ ครับ ส่วนการตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะฮะ แต่ เปลี่ยนแค่เป็นภาษาไทยแล้วก็ฟอนต์ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้อ่านง่าย skin อ่า skin สามารถเห็น skin เรานะฮะ อยู่ข้างนอก อ่า ตัวเล็กๆนี่อ่านว่า แปลไทยโดย แบงค์มะลิ วาย ที แก้ไขฟอนต์โดย เอ่อ อะไรนะ มองไม่เห็นนะฮะ โอ้ ตัวเล็กมาก ไปอ่านแล้วกัน ขอลองเล่นๆ ไปเล่นนะฮะ โลกใหม่นะฮะ สร้างสรรค์ สร้างโลก นี่ มันก็เหมือนเกมทั่วไป แต่เข้ามาในเกมนี่จะ ไม่มีเพลงนะฮะ เพลงก็จะถูกปิดไป มาดูภาษานะฮะ นี่เป็นภาษาไทยหมดเลย นะฮะ เจ๋งมากเลยครับ นี่ ก็สุดยอดดีครับ แต่ทำไมกระตุกล่ะ โอ้ สุดยอดมากเลยครับอ่านภาษาไทยเนี่ย เป็นตัวเกมเลยนะ เป็นตัวเกมเลยนะครับ ไม่ใช่ mod ไม่ใช่ไปลงใน BlockLauncher อันนี้เป็นตัวเกมให้ดาวน์โหลดได้นะครับ ที่ใต้ใต้คลิปนี่เลยนะครับ แค่เครดิตแบงค์มะลิ วาย ที นะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยนะครับ โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ